ทุกท่านครับเกษตรยุคนี้เป็นยุคที่มีการแข่งขันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นทุน เรื่องผลผลิต และก็เรื่องเกษตรกรีนแกร็บ วันนี้นะครับผมอาจารย์รณกรนะครับได้ผลิตปุ๋ยนะครับ ส่งทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ รวมแล้วเบ็ดเสร็จที่ผมส่งต่างประเทศวันนี้ก็จะมีประเทศ ลาวนะครับหรือสปป.ลาวพี่น้องบ้านเรานี่แหละครับข้างๆบ้านเรา แล้วก็มีเขมรและก็ตามด้วยประเทศพม่านะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับในเกษตรบ้านเรายุค 2020 นะครับวันนี้คือวันที่ 6 ของเดือนมีนาคม พ.ศ. 2563 ครับ เพราะฉะนั้นเกษตรบ้านเราตอนนี้ก็เจอปัญหาวิกฤตเรื่องอะไรครับ 1 เรื่องต้นทุนสูงนะครับผลผลิตตกต่ำ และก็ซ้ำร้ายที่สุดเกี่ยวกับเรื่องราคา ยางพาราตอนนี้หลายคนนะครับพยายามกรีดยังไงก็สู้ต้นทุนไม่ไหวครับเพราะต้นทุนน้ำยางดิบ1กิโลนะครับตกประมาณเกือบ60 บาท แต่ทุกวันนี้ขายได้3โลร้อยก็น่าเห็นใจครับเพราะฉะนั้นมีเกษตรต้นแบบอีกท่านหนึ่งที่ ได้นำสินค้านะครับโดยผมเป็นผู้ควบคุมก็คือสินค้าตราสมายิ้ม นะครับผมผลิตมาแล้วนะครับร่วม 20 ปี ได้ตอบโจทย์ เรื่องประโยชน์และก็ประหยัด ต้นทุนลดผลผลิตเพิ่ม และก็ปลอดภัยเรื่องการใช้พวกน้ำยาป้ายน้ำยาเร่ง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขาใช้และเห็นผลยังไงตามผมมาครับ เจอพอดีครับตอนนี้กำลังยืนรอผมอยู่ครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้อยู่เขตของบ้านนะครับ
บ้าน ไม้โนนสว่างครับ
บ้านในโนนสว่างตำบลนี่ครับนี่
ตำบลโนนสว่าง
ตำบลโนนสว่างอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬแยกมาจังหวัดหนองคายนะครับเนาะ
อำเภอเมืองบึงกาฬ ครับแม่นครับ
ยางที่เขากำลังทายท่าตอนนี้อายุจักปีแล้วครับ
ปลูกปี49ครับ
ปลูกปี 49 นะครับร่วมแล้วกับประมาณ10 กว่าปีเนาะ
ผม 10กว่าปีแม่นครับ
เห็นบอกว่าก่อนที่ได้นำสินค้าตาสมายิมมาใส่นี่
ครับ
มีปัญหายังไงครับเกี่ยวกับหน้ายาง
ก็มีพวกก็ยางบ่ค่อยออกแหน่ออก บ่ต่อเนื่องครับแล้วก็เปลือกยางก็แข็งแหน่ครับประมาณนี้
เปลือกยางแข็งเนาะครับเนาะ
ครับ
ได้นำปุ๋ย ธาตุร่องนะครับตาสมายิมนะครับมาใส่เขาเป็นปีที่ 2ถูกต้องไหมครับนะฮะขออนุญาตนะฮะตรงนี้
ครับ
ก็คือลักษณะของกระสอบก็คือน้ำหนัก50กิโลกรัมนะครับยางทั้งหมดอยู่ทั้งหมดกี่ร้อยต้นครับ
316ต้นครับ
316ต้น
ครับ
เห็นบอกว่าตอนที่ยังพอได้ใส่นี่กรีดน้ำยางเทื่อนึงได้ต้นนึงบ่ถึงกิโล
ครับ
316ต้นนี่กรีดเทื่อนึงได้น้ำยางประมาณจักกิโลกรัมครับ ต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง
ก็
เขาเรียกว่าหลายๆมีดเนาะร่วมกันเนาะ
หลายๆแม่นครับหลายๆมีประมาณ6มีด6มีด
6 มีด
6มีดก็ประมาณณตอนที่มันออกโทษนะครับโทษมดแดงกัด
ครับผมมดแดงกัดพอดี
ณตอนที่มันออกก็ประมาณ300กว่ากิโลครับประมาณ300
หมายถึงว่าก่อนพ่อได้ใส่ก่อนพ่อได้ใส่ครับ
ก่อนหน้านั้นบ่ ก่อนยังบ่ใส่ก็ประมาณ เฉลี่ยละ100กว่าโลครับ100กว่าโล100กว่าโลประมาณ
100 กว่าโลไม่เกิน150 กิโลถูกต้องเนาะ
ครับประมาณ 150โล 10โลละ
นะครับแต่หลังจากได้ใส่น้ำปุ๋ยถาดร่องตาสมายิมนะครับเมื่อวาน ค่าเฉลี่ย300 ต้นนี่นะครับเนื้อที่จักไรนะคิดว่าค่าเฉลี่ยนะจักไรครับ
ก็ประมาณอยู่3ไร่กว่าๆครับ
3 ไร่กว่าวานไปแค่กระสอบครับ
ผมหว่านไปผมก็หว่านผสมกับปุ๋ยเคมีนะครับมันประมาณ5กระสอบครับ
ครับ 5 กระสอบหมายถึงว่าใส่ปุ๋ยตายิมเนี่ยประมาณ3 กระสอบ
ห้าห้า ห้ากระสอบแล้วก็เคมีไอ้แม่ปุ๋ยครับมาผสมร่วมกันประมาณคนกันแล้วประมาณสักร่วมเป็น
5 กระสอบ
ประมาณสัก10กระสอบอะครับร่วมกัน
10 กระสอบเพราะว่าปีแรกต้องฟื้นฟูเนาะครับเนาะฟื้นฟูก่อนนะครับเพื่อ ให้ดินร่วนเพื่อให้รากขนอ่อนเกิดขึ้นแล้วก็ขยายท่อเลี้ยงนะครับ
ครับ
หลังจากจะเดือนครับกรีดขึ้นมาถึงเห็นผล
ผมก็ว่ามัน อาทิตย์หนึงนี่แหละครับโดยที่ผมความรู้สึกผมนะครับแต่ว่า อาจบ่แน่อาจจะ ใช้เวลาเร็วกว่าหั้นก็ได้ครับเพราะว่า
เร็วกว่าหันเพราะว่ามันมี2แบบนะครับปุ๋ยสินค้าตาสมัยยิ้มมันจะมี ชนิดเม็ด
ครับชนิด
เหมาะสำหรับการหว่านในช่วงต้นฝนและก็ปลายฝนนะครับแต่สิ่งที่มหัศจรรย์เร็วสุดก็คือปุ๋ยธาตุรองนะครับ ชนิดน้ำนะครับ ฝาสีเขียวก็คือ ยิ้มนะครับโทษทีสมายตัวนี้จะช่วยทำให้นะครับลักษณะของหน้ายางที่มันแตก เปลือกยางนิ่มนะครับ
ครับ
นะเปลือกยางจะเขาเรียกว่าจะลึกแล้วก็เปลือกยางจะนิ่มแล้วก็ทำให้เปอร์เซ็นต์น้ำยางเพิ่ม ถูกต้องปะครับ
ครับแม่น
ส่วนฝาสีแดงนะครับตัวนี้เป็นยิ้มนะครับสายและเกษตรยิ้มแน่นอนก็คือป้องกันพวกเชื้อรา ที่เกิดจากลักษณะของยางออกหัวท้ายเส้นราดำเส้นราสีชมพูครับตัวนี้ผสมร่วมกันครับใส่หลายบอกคุณเอ๋
ผมใส่เริ่มต้นครั้งแรกที่ผมฉีดผมใส่20ครับ20
20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร
20 ลิตรครับแม่น
สองอย่างร่วมกัน
ครับ
ฝาเขียว20ฝาแดง
แม่นครับ
20ฉีด จักมือฉีดทีหนึ่งครับ
ผม15มื้อเที่ยหนึ่งครับหรือประมาณ15มื้อครับเที่ยหนึ่งหรือเดือนหนึ่งครับ
ครับ
ใหม่ๆผมฉีด15มื้อครับ15 มื้อเที่ยหนึ่งพอหลังจากพอ3งวดไปแล้วผมเดือนหนึ่งเที่ยหนึ่งครับ
อ๋อ เดือนละครั้งนะครับสรุปแล้วตอนนี้นะครับเอาเรื่องนะครับผลผลิตแล้วกันเพราะว่า ต้นทุนต้องลดผลผลิตต้องเพิ่มก็คือก่อนใช้นะครับยาง316ต้นได้ประมาณ100กว่าโล
ครับ
แต่หลังจากใส่แล้วช่วงนี้มันพีคสุดๆมาที่ว่ายางออกเยอะๆนี่ครับได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ไป385โลครับประมาณนี้
385กิโลครับเอาตัวเลขกลมๆนะครับเอา385หารด้วย316ครับ ตกต้นละเกือบโล2เนาะ
ครับโล2ขีดโล 3ขีดประมาณนั้นนะครับ
โอ้ ต้นหนึ่งนะครับค่าเฉลี่ยนะครับเพราะชาวบ้านกรีดคู่มือผมเชื่อว่าเก่งสุดไม่เกิน5ขีดครับหรือไม่เกิน7ขีด
ครับ
แต่นี่ได้ถึงประมาณโล2ขีดกว่าๆ
ครับ ครับ
พอใจป่ะครับ
ก็มีความสุขอยู่ครับ ครับ
สิ่งที่เห็นนะครับ ตอนนี้มาดูนะฮะขอตากล้องมาดูนิดหนึ่งครับว่ามาดูนะครับน้ำยางนะครับ ตอนนี้ อันนี้กี่ได้มีดเลยครับ
อันนี้2 มีดครับ
2 มีด
ครับ
เฮ้ยจริงเหรอ2 มีดจังมือเนี่ย
จริงๆไอ้2 มีดก็คือผมกรีดมีดเป็นมีดนะครับ
มีดเป็นมีด
ครับผม
ก็คือตอนนี้สิ่งที่เห็นเนาะครับเนาะลักษณะความเข้มข้นของน้ำยางเนี่ยข้น
ครับ
ถ้าเปอร์เซ็นต์น้ำยางดีมันจะออกสีเหลืองปนสมนะครับนี่ก็เห็นนะครับภาพที่เห็นตอนนี้ก็คือสีเหลืองปนสม
ครับ ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ครับยังไม่หุย
เหลืองอุยหุยนี่แสดงว่าเปอร์เซ็นต์น้ำยางดี
ครับ
ความประทับใจมากที่สุดครับของสินค้าตราสมายิ้มทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำครับเป็นไงครับ
ก็ ประทับใจครับประทับใจในสินค้านะครับตัวนี้เพราะว่าสินค้าผมว่าเฮ็ดให้ยางออกดีนะครับมีคุณภาพเพราะว่าหลังจากการใช้งานแล้วยางผมก็เต็มจอกเต็มโป้ดีครับเต็มถ้วยดีครับ
เห็นบอกเมื่อก่อนนี่ถ้าจะได้2 มีด ประมาณนี้ต้องใส่น้ำยาป้าย
ครับต้องใช้ยาแมนครับ
ถูกต้องปะ แต่หลังจากใส่สินค้านะครับตราสมายิ้มทั้งชนิดเม็ดชนิดน้ำแล้วนะครับตอนนี้ได้ใส่บ่ถามจริง
ตอนนี้บริษัทครับสังเกตจากการลายางครับนี่ครับออกมาขาวๆเนี่ยครับเริ่มหยุดการใส่ท่ายาครับ
โอ้ ถ้าใส่มันจะออกซ้ำๆแบบนี้
มันจะออกดำๆนี่ครับนี่ครับครับแมนครับ
ดำๆ ซ้ำไปเลยแสดงว่าโดนพวก
ครับ คือไหม้สารเคมีเผาไหม้
สารเคมีเผาไหม้
ยางครับ
ก็คือตระกูลคล้ายๆตระกูลยาฆ่าหญ้าเนาะ
แมนครับผมก็ว่า
นะครับ เอา ท้ายสุดท้ายครับพี่น้องสิ่งที่เห็นก็คือหนึ่งผลผลิตเพิ่มต้นทุนลดจริงบอกคุณเดช
ผมว่าลดเครื่องต่อเครื่องครับเพราะว่าจากผมเคยใส่ปุ๋ยประมาณ เครื่องอย่างน้อยอย่างใหญ่ก็หลายหลายบาทนะครับปกติลดลงมากกับผมว่าน่าจะเครื่องต่อเครื่องครับ
ครึ่งต่อครึ่งนะครับและก็ผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างน้อยนะครับจากได้100 กว่าตอนนี้เป็น385กิโลกรัมต่อ316ต้น
ครับ
อันนี้ชัดเจนนะครับเนาะ
ครับ
เอาฝากถึงเพื่อนบ้านอยู่ในเขตของอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับ
ครับผู้ใดอยากลองสินค้านะครับคุณภาพดีครับ จากที่ผมเคยใส่มาครับผ่านมาผมก็เห็นว่าคุณภาพมัน ใส่ได้ดีดีพอสมควรครับน้ำยางก็ออกครับก็ลองทดสอบลองใส่เบิ่งครับเพื่อได้ให้พี่น้องเกษตรกรเราได้ใส่สินค้าที่มีคุณภาพนะครับลองเบิ่งครับ
ถ้าบ่เชื่อ มาเบิงอยู่สวนได้
ครับ
มาเบิงหนายางได้ครับ
ครับ
นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมขอบคุณนะครับคุณเออีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะครับกับการใช้สินค้าตราสมายิ้ม และเราจะมาติดตามอย่างต่อเนื่องเพราะตอนนี้เห็นมียางหน่อยเนาะ
ครับผม
ยางหน่อยกับอู้หนาสวยนะครับเดี๋ยวตอนกลับเดี๋ยวจะให้ทีมงานถ่ายทำไปเพิ่มเติมนะครับขอบคุณเออีกครั้งนะครับที่มาแบ่งประสบการณ์ครับขอบคุณตากล้องครับบ๊ายบายครับ
ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ